ตัว AMG Sport Plus ที่มาพร้อมกับชุดแต่งที่มากกว่า AMG ทั่วไปใน e-Coupe ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด Facelift จากด้านหน้าเนี่ยไล่มาถึงด้านหลังเนี่ยเป็นเส้นโค้งมนนะคะที่ดูเซ็กซี่มากๆ แล้วก็แทบจะไม่มีรอยต่อเลย คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะคะ แรงนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆด้วย สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกๆคนเลยนะคะ เน้งเองค่ะธิดาหวังดำรงเวชเน้งเป็น ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall ค่ะ และวันนี้ค่ะ เน้งก็มาแนะนำรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะ แล้วที่สำคัญเป็นรถสเปคหายากที่มีเลขไมล์น้อย สวยน่าเป็นเจ้าของมากๆนะคะ อย่าง e สองห้าศูนย์ Coupe คันนี้ค่ะ ความหายากของรถคันนี้เนี่ยมาจาก สอง จุดด้วยกันนะคะ จุดแรกก็คือความเป็นตัว Sport AMG นะคะ ตัว AMG Sport Plus ที่มาพร้อมกับชุดแต่งที่มากกว่า AMG ทั่วไปใน e-Coupe ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด Facelift ไม่ว่าจะเป็นส่วนของล้อแม็กนะคะ หรือ detail อื่นๆ ที่เดี๋ยวเนงจะพาไปรีวิวแบบละเอียดเลย อีกส่วนหนึ่งก็คือรถคันนี้เนี่ยเป็น e สองห้าศูนย์ นะคะ ซึ่งมีอยู่น้อยมากในตัว Facelift ของตัว e-Coupe ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ทั้งความเป็น AMG Sport Plus ที่หายาก ทั้งความเป็น สองห้าศูนย์ ที่หายากมารวมกันในคันเดียวนะคะ จะน่าใช้ขนาดไหนนะคะ กับเลขไมล์ที่น้อยมากๆ เพียง สี่หมื่น กิโลเท่านั้น ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยนะคะ เราจะเห็นเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเรียกว่าออร่ากระจายมากๆ ไม่ใช่แค่เพียงเพราะว่ารถเนี่ยมีความใหม่มากๆ เพราะเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น เท่านั้นนะคะ แต่ด้วยชุดแต่ง AMG Sport Plus มันตัดค่ะกับตัวรถที่เป็นสีขาว คันนี้เนี่ยเป็นขาวแบบ Polar White คือไม่มีสีเหลือง ไม่มีสีอื่นใดเจือปนเลยนึกภาพแบบ หิมะที่ขั้วโลกเหนือที่มันขาวๆโพลนๆนะคะ ก็คือสีขาวแบบ Polar White แบบนี้เลย แล้วตัดกับตัวชุดแต่ง AMG Sport Plus เนี่ยนะคะ นอกจากจะมีกันชนหน้า AMG กันชนหลัง AMG สเกิร์ตข้าง AMG แบบที่เราคุ้นเคยกันแล้ว ตัวนี้เนี่ยยังมีความพิเศษเป็น Limited Edition ของ Sport Plus ก็คือไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะคะ ที่เป็นภายในโคมเนี่ยจะเป็นไฟหน้าสีดำนะคะ หรือว่าจะเป็นลายล้อแม็กนะคะ ที่เป็นล้อแม็กลายก้านคู่สี two-tone ขอบ สิบเก้า นิ้วค่ะ ดูใหญ่ดูเต็มซุ้ม แล้วก็ลายซี่ถี่ๆเนี่ยก็ทำให้ดูดุดัน แล้วก็ดู adventure ขึ้นมากๆนะคะ สี two-tone ด้านในกับด้านนอกก็จะตัดกันเป็นสีดำกับสีโครเมียม ยิ่งขับให้ตัวรถเนี่ยดูเด่นมีออร่ามากขึ้นอีกด้วยค่ะ จุดเด่นของความเป็น e-Coupe เลยนะคะ ก็คือเส้นสายที่ดูสปอร์ตมากๆ เราจะเห็นได้ว่าจากด้านหน้าเนี่ยไล่มาถึงด้านหลังเนี่ยเป็นเส้นโค้งมนนะคะที่ดูเซ็กซี่มากๆ แล้วก็แทบจะไม่มีรอยต่อเลย ด้านหลังของเขาเนี่ยนะคะ ด้วยความที่มีความลาดเอียงลงมาเนี่ยทำให้ท้ายค่อนข้างยาว เวลาที่เราเปิดท้ายใส่ของนะคะทำให้เกิดพื้นที่ใส่ของจำนวนมาก และถ้าหากเราอยากได้พื้นที่ใส่ของที่มากกว่านั้นอีกเนี่ยเราสามารถที่จะ ปลดล็อกนะคะ แล้วก็พับเบาะด้านหลังลงค่ะ ใส่ของได้ยาวๆจากด้านหลังลงไปจนถึงเบาะหลังของคนหน้าเลยทีเดียวค่ะ นอกจากชุดแต่ง Sport Plus รอบคันเนี่ยที่ใช้เส้นสีดำในการตัดแล้วนะคะ พอตัวรถเป็นสีขาว Polar White หลังคานะคะ เป็นหลังคาแก้วสีดำ Panoramic Roof ใหญ่เต็มบานนะคะ ยิ่งตัดกับ body ที่เป็นสีขาวทำให้รถเนี่ยยิ่งดูมีมิติแล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นด้วย แต่ที่สำคัญเลยค่ะ AMG Sport Plus มีจุดเด่นอยู่ที่ภายในนะคะที่ไม่เหมือนใคร เดี๋ยวเรามาเข้าตัวรถผ่านตัว Keyless Go นะคะ มือจับที่ใช้วิธีการสัมผัสก็เปิดปิดรถได้แบบนี้ แล้วมาดูความงามภายในกันค่ะ โอ้โห เขาเรียกว่าดุซ่อนเปรี้ยวนะคะกับภายในนะคะ ที่เป็นสีดำล้วน แล้วมีการเย็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ ตาม detail ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยหรือว่าตามเบาะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ รูปทรงของเบาะของ e-coupe นะคะ จะเห็นได้เลยว่าเป็นทรวดทรงที่ดูสปอร์ตแล้วก็ดูเซ็กซี่มากๆนะคะ ตัวเบาะเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบหรือวัสดุนะคะที่พรีเมียมมากๆ ทั้งหนัง Alcantara ที่ตัวเบนซ์เขาจะเรียกว่า Dinamica Microfiber อยู่ตรงกลาง เพื่อเพิ่ม friction เพิ่มแรงเสียดทานเวลาเรานั่งเนี่ยแล้วตัวเราจะไม่ไหลไปเวลาที่เราเลี้ยวโค้งนะคะ แต่ส่วนข้างๆเนี่ยซึ่งเป็นบริเวณที่มีการเสียดสีบ่อยเวลาเราขึ้นลงรถเนี่ยเขาก็ใช้หนังที่มีความคงทนมากกว่าอย่างหนังอาร์ติโก้สีดำมาเสริมทางด้านข้าง แล้วก็ใช้ด้ายสีแดงเนี่ยเย็บเป็น detail ตามส่วนต่างๆ เข้ากันมากทั้งตัวเบาะนะคะ ทั้งแผงประตู ทั้งตัวมือจับพวงมาลัยนะคะ ทั้งหมดก็คือเป็นสีที่เข้ากันหมด แล้วคอนโซลกลางข้างบนเนี่ยก็คือเป็นสีดำหมดด้วย เพิ่มความรู้สึกที่สปอร์ตให้กับภายในของรถคันนี้มากๆเลย ออปชันอย่างอื่นนะคะ ก็มีมาเต็ม เดี๋ยวเชิญทุกคนเข้าไปนั่งข้างในพร้อมๆกันเลยค่ะ เข้ามากันแล้วนะคะเน้นขอกดปุ่มสตาร์ทก่อนนะคะ เหยียบเบรกไปด้วยนะคะ เวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยเราก็จะได้รู้สึกถึงความพรีเมียมมากๆของแป้นเบรกแป้นคันเร่งที่เป็นโครเมียมแล้วก็มีเม็ดดำๆนะคะ เป็นเม็ดยางสตัดกันลื่นเอาไว้ก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากๆ สตาร์ทรถเสร็จแล้วแอร์เย็นเรียบร้อยวิทยุก็เปิดเรียบร้อยแล้วด้วยแต่ขอปิดก่อนนะคะ ทุกคนจะได้ฟังเน้งรีวิวก่อน เปิดหลังคากันเลยนะคะ เราจะเปิดชั้นผ้าออกไปก่อนหนึ่งชั้นนะคะ ปรากฏว่าเป็นชั้นกระจกอีกหนึ่งชั้น ใครที่ชอบ feeling นะของการขับรถหลังคาแก้วแบบ pano roof นะคะ ก็จะ love มากๆกับหลังคา pano roof บานใหญ่แบบนี้นี่นะคะ โอ้โห ก็ส่องแสงลงมาได้รับลมชมวิวนะคะ เต็มที่เลยตอนนี้หลายคนก็เริ่มเที่ยวแหล่กันแล้วนะคะ ตามภาวะการผ่อนคลายลงของโควิด เรียกว่าแทบจะกลับไปเป็นชีวิตปกติกันแล้วค่ะ ก็สามารถที่จะพาน้องคันนี้เนี่ยไปตะลุยได้ทุกๆที่เลยนะคะ ภายในเนี่ยนอกจากจะมีความ sport plus แล้วอลูมิเนียม trim ตรงนี้นะคะ ก็ยังจะเป็นลายที่มี texture คือจับไปเนี่ยจะไม่เป็นเรียบอย่างเดียวนะคะ ให้ความรู้สึกสปอร์ตเข้ากับส่วนอื่นมากๆของตัวรถเลยนะคะ เลขไมล์ซูมกันให้ดูชัดๆ สี่หมื่นหกพั พันหกร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องมากๆกับเจ้าของเดียวออกจากศูนย์เบนซ์มาใช้รักษาเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้ทีมงาน Benz Motor Mall ก็นำมาส่งให้ถึงมือคุณที่เป็นเจ้าของใหม่เรียบร้อยแล้ว ใครได้ไปเรียกว่าโชคดีมากนะคะคันนี้ นอกจากนั้นนะคะ ออปชันต่างๆก็คือสมบูรณ์เป็นตัวท็อปสุดเลยที่ออกมาจากศูนย์เบนซ์ค่ะ เพราะว่าเป็น สองห้าศูนย์ นะคะ ไม่ใช่ตัว สองร้อย ตัวนี้เลยนะคะ ตัวจอใหญ่ที่สามารถที่จะเปิดปิดได้ ใช้ตัวปุ่ม Command Controller นะคะ ควบคุมได้ Navigator ใช้ได้สะดวกมากๆแล้วค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบที่ Benz เนี่ยเขาทำงานร่วมกับ Garmin ซึ่งได้เรียกได้ว่าเป็นมือหนึ่งนะคะ ในด้าน Navigator ของโลกเลยนะคะ Garmin กับ เอ่อ Mercedes-Benz นะคะ ก็โคกันในส่วนนี้นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ยังสามารถเชื่อมต่อมือถือของเราใช้ตัวรถนะคะ เป็นลำโพงบลูทูธ เล่นเพลงผ่านสตรีมมิ่งผ่านแอปต่างๆของเราผ่าน YouTube อะไรต่างๆนะคะ ได้อย่างสะดวกสบายมากๆ แล้วพอเราเชื่อมต่อมือถือของเราด้วยบลูทูธกับตัวรถแล้วเนี่ย แน่นอนรับสายวางสายทำได้ง่ายๆที่พวงมาลัยเลยนะคะ อ่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะ การตั้งค่าต่างๆเนี่ยก็สามารถจะทำผ่านตัวหน้าจอตัวนี้ได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าไฟหรือว่าตั้งค่าเวลาอะไรต่างๆนะคะ นอกจากนั้นจอนี้ก็ยังจะใช้เป็นจอเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยอีกด้วย เข้าเกียร์ถอยปุ๊บภาพก็จะปรากฏนะคะ พร้อมตัวเส้นกะระยะอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมาให้อย่างเรียบร้อยเลยทีเดียว อีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่หลายคนเนี่ยอยากได้ e-coupe ไว้เลยเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นรถสปอร์ตนะคะเต็มภาคภูมินะคะ เป็นรถที่อยู่ในสายคูเป้ รูปทรงรูปลักษณ์ทุกอย่างดู sporty หรูหรามากๆ แต่ในขณะเดียวกันเขาแฝงไปด้วยการใช้งานนะคะ ที่เหมาะกับหลายๆไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเบาะนั่งนะคะ ที่สบายคือรถเนี่ยไม่ได้ต่ำจนเกินไป เวลาเราขึ้นลงรถเนี่ยสามารถทำได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นบางทีคุณผู้หญิงใส่กระโปรง ใส่กระโปรงสั้นนะคะ ก็ขึ้นออกขึ้นเข้าออกรถได้โดยไม่ต้องกังวลนะคะ หรือคุณผู้ชายก็สามารถที่จะเข้าออกได้ มีเพื่อนมีญาตินะคะ ก็สามารถที่จะให้นั่งหลังได้อีกสองคนนะคะ ถึง สบายๆเลยทีเดียวนะคะ มีพื้นที่ legroom ให้คนข้างหลังได้อย่างแบบไม่ได้อัตคัดขัดสนนะคะ เดี๋ยวนึงจะพานั่งดูข้างหลังอีกทีนึง แต่ก่อนที่จะไปข้างหลังเนี่ยขอพูดในเรื่องของเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัว e สองห้าศูนย์ Coupe ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะแรงม้านะคะมากกว่าตัว สองร้อย Coupe นะคะ อยู่ประมาณ สามสิบ ตัวเลยทีเดียว เพราะว่าคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะคะ แรงนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆด้วย เพราะว่า ซีซี เครื่องยนต์เขาไม่เยอะนะคะ อยู่ที่ สองพัน ซีซี เพราะฉะนั้นเขาก็จะกินน้ำมันอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ สิบสอง สิบสาม นะคะ กิโลลิตร เวลาที่เราวิ่งทางไกล หรือว่าเวลาที่เราวิ่งติดๆในเมืองก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ เก้า นะคะ ถึง สิบ กิโลลิตร เท่านั้นเอง ก็เรียกว่าเป็นรถที่เบนซินนะคะ ที่ประหยัดน้ำมันมากเลยทีเดียวสำหรับขนาด ซีซี แล้วก็แรงม้าของเขาค่ะ รีวิวเครื่องยนต์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนิ้งจะพาทุกคนเนี่ยไปดูนั่งข้างหลังกันเลยดีกว่านะคะ ว่านั่งได้สบายประมาณไหนแล้วก็ใส่ของได้เยอะประมาณไหนค่ะ เราก็จะเข้าไปง่ายๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เราพับตัวเบาะนะคะ ตรงนี้เขาจะหดลงเอง แล้วก็ตรงนี้เขาจะสไลด์วูบไปเองง่ายๆแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บค่ะ เราก็แค่เดินขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ก้าวเข้ามานั่งแบบสวยๆ จะเสยผมแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่เสยก็ได้นะคะ เรียกว่าเสยให้ดูเป็นพิธี ปั๊บ เลื่อนเบาะค่ะ ถอยหลังมาแบบนี้เลย แล้วเราก็สามารถที่จะนั่งได้นะคะ อย่างเนี้ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า หัวไม่ชนนะคะ ท่านไหนที่สูงกว่านี้ก็อาจจะแบบมีความโดนหัวมีความนี้ต้องหลบนิดนึง แต่ถามว่าด้วยความที่เขาเป็นรถสปอร์ตคูปอะค่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจมาเพื่อให้คนนั่งหลังเนี่ยคือสบายที่สุดนะคะ ก็คือแบบนั่งได้แบบไม่ลำบากจนเกินไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เบาะแดง เบาะดำเบลแดง โอ้โห หล่อมากนะคะ วันนี้เรียกว่าตั้งใจใส่กางเกงมาเข้ากับสีเบลโดยเฉพาะเลยนะคะ แบบนี้ โอ้โห work มากๆค่ะ ใครนะคะ พร้อมที่จะเป็นเจ้าของรถ สปอร์ตคูปตัวท็อปสุด สอง ความหายากมารวมกันในคันเดียว ทั้งความเป็น MG Sport Plus และความเป็น E สองห้าศูนย์ Coupe จาก Mercedes-Benz Thailand สี่หมื่น กิโลเมตร เจ้าของเดียวจากศูนย์นะคะ เพียง สองล้าน เก้าหมื่น บาทเท่านั้น เรียกว่าเซลล์กันแบบครึ่งต่อครึ่งนะคะ จากราคารถใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ สอบถามเราเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือแอดไลน์เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นั่นเอง และถ้าหากว่าใครเข้ามาแล้วไม่ทันแล้วนะคะ จะบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีรถที่ลง OpenChat แล้วดักจองไปก่อน ยังไม่ทันได้ลงเว็บแบบคือเยอะมากนะคะ สามารถที่จะไปแฝงตัวนะคะ อยู่ในกลุ่ม OpenChat ได้ ในนั้นจะมีการอัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนที่จะเอามาไลฟ์สดนะคะ รูปในนั้นจะเป็นรูปดิบๆเลยส่วนใหญ่นะคะ ก็คือถ่ายตอนล้างเลยนะคะ ในนั้นจะได้เห็นก่อน มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเลือกก่อนคนที่อยู่ในไลฟ์สดนั่นเองค่ะนะคะ ใครที่ชอบดูรีวิวของเน้งสามารถไปติดตามรีวิวทางช่องทางอื่นได้เช่นกันนะคะ เรามีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะคะ หรือว่า TikTok นะคะ ที่ตอนนี้ก็จะมีการอัพคลิปสั้นๆนะคะ ใครชอบดูอะไรขำๆก็สามารถที่จะเข้าไปเจอกันใน TikTok ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการรีวิวรถในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ